สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือทีมข่าวเฉพาะกิจบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับถ้าพูดถึงเรื่องราวของเกษตรอินทรีย์พูดถึงเรื่องราวของผักปลอดสารพิษ อยากจะแนะนำสำหรับนุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่งและสูตรสองนะครับวันนี้ทีมข่าวเฉพาะกิจบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดเดินทางมาที่ตำบลโหล่งขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาดูเรื่องราวของการปลูกพืชผักปลอดสารพิษ วันนี้จะเป็นอะไร ตามกันมาครับ คุณผู้ชมครับนี่เราเดินทางมาถึงในแปลงเกษตรของพี่น้องเกษตรกรที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของผักปลอดสารพิษนะครับวันนี้เขาปลูกอะไรเขาทำกันยังไงเดี๋ยวจะสัมภาษณ์สำหรับเกษตรกรที่ปลูกพืชผักชนิดนี้นะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผม นายสุชาติหม้อคำครับ
ลาอยู่บ้านเลขที่
แปดสิบเจ็ดหมู่ห้าตำบลหลงขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อันนี้ไอไอชาตินะครับขออนุญาตฮ้องชื่อเล่นไอชาตินี่ปลูกเกี่ยวกับอะไรอย่างครับพืชอะไรอย่างที่มันห่ออยู่ในเนี่ยครับ
มะละครับมะละจีนครับ
มะระจีนเนี่ยนะครับราคาดีกว่าไอ
ครับ โลละยี่สิบบาทครับผม
ครับนอกจากที่เอ่อเฮามากันสองคนนะครับวันนี้มีพยานแม่นก่อ <laughs> พยานนะครับวันนี้มีพยานมาแหมท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้ที่คลุกคลีกับเกษตรกรแล้วก็เป็นผู้ที่แนะนำนุชฟอร์ไลฟ์นะครับให้กับไอชาติรู้จักตัวแนะนำตัวน้อยนึงครับ
อ่าผมชื่อถาวรจอมงามครับ
ไอถาวรไอถาวรนี่นะครับหลายคนหลายท่านอาจจะได้เห็นในวิดีโอของบริษัทละตอนนั้นนี่แนะนำอย่างกับเกษตรกรนะครับช่วงนั้นน่ะ
อาจะมีอ่าบักแว้งขมครับหรือมะแว้งต้นเนาะ
ครับ ครับ
ครับกับกับฟักทองหรือฟักแก้วครับ
วันนี้มาแนะนำไอชาติเรื่องของการปลูก
ครับปลูกมะระจีนอ่า
ปลูกมะระจีน
ครับ
ครับไอชาติครับมะระจีนที่ไอชาติปลูกนี่เป็นเป็นมีมีชื่อพันธุ์ไหมครับมีพันธุ์
มีครับ
มีมีชื่อพันธุ์เนี่ยครับเนี่ย
พันสอนแดงครับผม
อันนี้ปลูกยากกว่าครับไอชาติ
ครับปลูกปลูกก็ยากครับผม
ครับ
ยาก
และระยะเวลาในการปลูกเนี่ยก่อนตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บผลผลิตนี่เหมือนประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเดือนปลายครับ
ประมาณประมาณเดือนกว่าๆเนาะนะครับปัญหาไอชาติครับปัญหาของเอ่อการปลูกเนี่ยปกติแล้วการปลูกมะระจีนเนี่ยปัญหาใหญ่ๆมันคืออย่างพ้องครับ
ปัญหามันคือเนี่ยครับมันหยุดการเจริญเติบโตนะครับ
ครับในช่วงหน้าหนาว
ครับผม
ครับแล้วก็เรื่องของโรคลา
โร
มีก็ครับ
คลาแป้งเนี่ยนะครับ
ลาแป้งมีเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็แปลงนี้ก่อนหน้านี้ที่จะใช้ผลิตภัณท์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์นี่มีปัญหาครับ
มีเป็นเนี่ยครับเป็นลาแป้งเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาลองผลดูก็
ครับ
ดีมาหน่อยครับ
มัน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 อะไรลาแป้งนี่มันยุดเนาะครับแล้วเรื่องของการเจริญเติบโตแล้วครับ
เรื่องการเจริญเติบโตนี่โตเร็วครับผมโตถึงโตเร็ว
มันโตเร็วแล้วก็แล้วก็ต้องต้องต้องดูใกล้ๆนะครับคุณผู้ชมดูใกล้ๆนะครับเขาดูเขานั่งดูที่ลำต้นกันเลยลำต้นนะครับเชิญเชิญนั่งกันครับลำต้นนี่เป็นจะไดพ่องครับถ้าพูดถึงว่าเรื่องลำต้นของของของมะระ
ลำต้นนี่มันจะใหญ่มาอยู่ครับ
ครับมันจะใหญ่อยู่เนาะ
ครับครับ
ครับแล้วเรื่องของใบนะครับใบเป็นจะไดพ่องเอ่ยตอนนี้
ใบ ใหญ่ครับใบดีครับ
อืมใบใบมันใหญ่แล้วก็เรื่องของ
หน่ออย่างดีครับ
เขานี่ หน่อก็ดีเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็การการเลื้อยนะครับในช่วงเวลานี้ก็คือมันมันไม่ได้หยุดการเจริญเติบโตเลย
ครับครับ
ครับแล้วส่วนส่วนหน่วยเนี่ยครับอันนี้หอนี่เป็นหน่วยมั้ยครับ
มาหยุด ครับหน่วยครับ
อ๋อถือว่าปีนี้ดกครับ
ดกครับดกกว่าทุกปีมาครับ
อ๋อครับอันนี้เขาเขายังเขาบัตรสามารถที่จะแกะได้นะครับเพราะว่าหน่วยยังน้อยอยู่เสียดายตอนนี้ดูไออันนี้ไปก่อนนะครับ <laughs> ดูอันอย่างก็ดูดูกระดาษหนังสือพิมพ์ไปก่อนเนาะนะครับแล้วก็ในเรื่องของปุ๋ยยาเนี่ยครับปุ๋ยยานี่เปลืองครับ
ปุ๋ยยานี่ก็บ่ปอเปลืองครับ
บ่ปอเปลืองสักเท่าใดเนาะ
ใส่กำน้อยๆนะครับปุ๋ยยานะครับ
อืมครับแล้วนอกจากใจเอ่อตัวนี้ใจใจใจอย่างพ่อครับนุชฟอร์ไลฟ์ในสูตรไหนพ่องครับ
เอาสูตรหนึ่งตอนมันขึ้นโมเอียครับใส่สูตรหนึ่ง
สักกลางๆเลยเนาะ
ครับครับ
ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ เอ่อแห่งดอกเอาก็ใจ
ครับครับ ถ้ามันใหญ่มา
ครับ
ไอ้ถาวรบอกให้ ใส่สูตรสองนะครับ
ใส่สูตรสอง
ครับ
นะครับแล้วก็อัตราการใจเหรอครับ ใจหนักก็ครับ
ใช่ประมาณห้าซีซีครับสูตรหนึ่งเนาะ
ครับห้า ครับห้าซีซีต่อน้ำ
ตอนน้ำยี่สิบลิตรครับผม
ครับซาวลิตรครับแล้วก็หลังจากนั้น
ครับ
เอ่อเมื่อได้ขึ้นสูตรสอง
สูตรสองก็ ใจสามซีซีนะครับ
ครับสามซีซี
ครับ
อ๋อตอนนั้นซาวลิตรเนี่ยครับ
ครับสามลิตรครับ
อ๋อแล้วก็มีมีตัวอื่นเข้าไปผสมครับ
ก็เอาเคียร่าครับที่เอามานะครับใส่ผสมด้วยนะครับ
อ๋อครับ ก็หมายถึงว่าเชื้อรา
กล้าผลได้เตื้อเดียวครับ
ครับ แล้วก็เป็นในห้องถ้าพูดถึงว่าพ่นเตื้อเดียว
เตื้อเดียวนี่ก็ดีครับดูดีมาก
ถือว่าถือว่านี่ดีขนาดเนาะ
ใช่ครับครับใจได้ครับ
ครับหลังจากที่เขาไปพ่นแล้วใบใบก็งามขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของโรคที่เคยเป็นอยู่มันก็มันก็หายไป
ครับครับครับมันเหมือนลามไปหนักครับ
ครับ อื
ก็เตือถ้ามันเป็นอีมันจะลามไปเว้ยครับ
ม ครับ
ลามไป
ถือว่า
เต็มไปเลยเว้ยครับ
ครับในช่วงในช่วงหน้าหนาวเอ่อตอนนี้ในช่วงหน้าหนาวแล้วมันบะชะงักแล้วก็โรคมันบะลามนี่ก็ถือว่าดีละ
ครับครับ ครับครับ
ครับถือว่าสุดยอดละ
ครับครับ
นะครับไอ้ถาวรครับไอ้ถาวรในฐานะคนที่มาแนะนำเอ่อแล้วก็เป็นเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับไอ้ถาวรมาหันของของไอ้ชาตินี้เป็นจะได้ห้อง
โอ้ อ่า ดีใจและภูมิใจแต่ในชาติครับ
ครับ
ที่ อ่าชาติเป็นปลูกมะระจีน
ครับ
ได้อ่า งามครับได้ต้นที่สมบูรณ์
ถือถือว่างามเนาะ
อ่าครับ
ครับถือว่างาม
ผมเชื่อว่าอ่าผลผลิตเปิ้นต้องดีก็เห็นเห็นเห็นที่เป็นห่อเนาะ
ครับ
ห่อผลเล็กอ่าอย่างเปิ้นเนี้ย
ครับ
ก็นักครับ
อืม
อ่า ที่เราเทียบจากแปลงอื่นนะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ อย่างอื่นนะครับ
ครับ
ครับเรื่องโรคอ่าเรื่อง อ่าแมลงรบกวนอ่าครับเรื่องปัญหาเรื่องลำต้นลำต้นก็ แบบมีปัญหาอย่างละครับตอนนี้ครับสมบูรณ์ดีทุกอย่างครับ
ถือว่าถ้าสมมุติว่าเริ่มต้นจะอีดีเนี่ยแล้วก็จนถึงตอนเก็บเนี่ยคิดว่าคิดว่าปีนี้นี่จะได้นักหรือปีแล้วก็หรือว่าจะได้รวยหรือปีแล้วกัน
ครับ คงจะได้นักเหยียบไปเลี้ยวครับ
นะคงจะได้นั่งหรือปีแล้วนะครับอยากให้ชาติฝากถึงเกษตรกร
ครับ ครับ
ที่เปิ้ลยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณท์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์หรือว่าเปิ้ลอยากจะทำเกษตรอินทรีย์อย่างอย่างอย่างไอชาตินะครับอยากจะแนะนำกับพี่น้องเกษตรกรสักน้อยหนึ่งนะครับ
ครับผม อยากจะให้ทดลองใจนะครับ สูตรเนี่ยนุชฟอร์ไลท์สูตรหนึ่งสูตรสองนะครับ
แล้วก็เคียร่า
ครับเพียร่าครับครับครับ
คุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นบทเริ่มต้นของการปลูกมะระจีนนะครับและก็เฮาจะมีการติดตามผลอย่างแน่นอนว่ามะระจีนที่ไอชาติปลูกนั้นจะได้ผลหนักน้อยสักเท่าใด รับรองได้ว่าคุณผู้ชมจะทึ่งนะครับใน การทำเกษตรในทฤษฎีใหม่นะครับและก็เป็นเกษตรที่นุชฟอร์ไลฟ์ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองและก็เคราได้เข้ามาสนับสนุนกับเกษตรกรที่นี่ตัว